สวัสดีครับ ท่านผู้มีเกียรติ สมาชิก TikTok วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ตอนนี้ สิบสามนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาที ที่อยู่ในมือนี่วันนี้ภาคภูมิใจมาก เมื่อเช้าได้รับอีเมลมาทาง Hotmail นะครับ มาจากกรมทรัพย์สินทางปัญญา แจ้งว่า ได้รับอนุมัติ ผลงานที่ขอยื่นขอจดแจ้งลิขสิทธิ์และ หนังสือ วรรณยุกต์ดนตรีนะครับ ยื่นไว้เมื่อวันที่ สี่ เมษายน นะครับ ก็ได้รับ การจดแจ้งส่งมา เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ไฟล์ปริ้นออกมาทางหน้ากระดาษ อ่าเอ่อ พอส่งมาทางนี้ไม่สวยไม่รู้ว่าแล้วอันนี้ของอันนี้ของของของอะไร อันนี้ของรถเพลงชุด Happiness อ่าดูดูสวยงามนะมีกรอบมีลายลวดลายนะครับแต่พอมาเป็นไฟล์ที่เขาส่งทาง พี ดี เอฟ ก็คงเป็นเอกสารนี่ที่ยังไม่ได้จัดทำนะมันมันไม่มีขอบลวดกรอบลวดลายเดี๋ยวของจริงที่ส่งมาทางจดหมายไม่รู้ส่งเปล่าเนาะอ่าก็คงจะ ถ้าถ้าส่งมาก็คงจะเป็นกรอบลวดลายสวยๆนะเหมือนโฉนดที่ดินเลย <laughs> สวยดีภาคภูมิใจนะครับเพราะว่า เอ่อเป็น คำศัพท์บัญญัติ ที่บัญญัติโดยตัวผมเอง วรรณยุกต์ เดิมนั่นนะมีคำว่าวรรณยุกต์อย่างเดียวนี่ผมดูทางหน้าจอหน้าจอ Google นะเนี่ยอยู่หน้าจอ Google นะอ่าไม่รู้มองเห็นเปล่านะว่าว่ากลับกล้องดูนะครับดูทางหน้าจอ Google ว่าวรรณยุกต์ หาวรรณยุกต์มีคำเยอะแยะไปหมดเลย นะครับแต่คำว่าวรรณยุกต์ดนตรีไม่มีมีมีของส.พิณแก้วอย่างเดียวที่เป็นหนังสืออีบุ๊กนะครับวรรณยุกต์ โดยเสียง วรรณยุกต์เสียงวรรณยุกต์นั้นมีชื่อเรียกอีกอย่างว่าเสียงดนตรีเออแต่แปลกว่าเสียงดนตรีไม่ยักเป็นเสียงวรรณยุกต์ตกลงผมเลยก็รวบมันเลยทั้งวรรณยุกต์ทั้งเสียงดนตรีเป็นวรรณยุกต์ดนตรีนะครับเป็นอีบุ๊กชื่อ ชื่อที่เป็นชื่อหนังสืออีบุ๊กนะครับแล้วก็เป็นคำที่เอามาใช้เรียกด้วย นะครับวันนี้ได้รับแล้วก็ ภูมิใจ นะครับ ตัวเล็กๆอย่างผมนะ บอดี้แบบนี้ด้วยอ่าหนุ่มน้อยอายุ สิบหกกับหลังหันไปห้าปี <laughs> ได้บัญญัติศัพท์คำหนึ่งว่าวรรณยุกต์ดนตรี เสียงดนตรีคือเสียงสูงสูงต่ำต่ำของเสียงดนตรีวรรณยุกต์ดนตรี นะครับส่วนวรรณยุกต์ภาษาไทย ซึ่งมีห้าเสียงสามัญเอกโทตรีจัตวานะครับปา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  อ่าแปะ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 ปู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 อันนั้นเป็นเสียงสูงสูงต่ำต่ำของคำในภาษาไทย ส่วนเสียงดนตรีดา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 ทุกคนเรียกเสียงดนตรีอย่างเดียวไม่เคยมีใครนึกว่ามันเป็นเสียงวรรณยุกต์เลย แต่ที่เสียงภาษาไทยนึกถึงว่ามันเหมือนเสียงดนตรีเว้ยอ่าแล้วตั้งชื่อสวยด้วยว่าว่าชื่อวรรณยุกต์แต่พอเสียงดนตรีจริงๆเรียกว่าเสียงดนตรีเฉยๆกลับไม่คิดว่าเป็นวรรณยุกต์ด้วยซึ่งเพราะเพราะอาจจะด้วยอะไรผมก็ไม่ทราบนะตั้งแต่มีดนตรีสากลขึ้นมาในโลกเนี้ยก็กี่ร้อยปีแล้วก็ไม่ทราบเพราะผมไม่ได้เกิดในตอนนู้น นะครับผมเกิดมาเมื่อหกสิบกว่าปีที่แล้วก็มีดนตรีมีตัวโน้ตใช้กันอยู่แล้วเยอะแยะหมดเลยแล้วก็ไม่เคยมีใครเรียกว่าวรรณยุกต์ดนตรีเลยนะครับฟังเสียงเพลงทำนองเพลงเพลงง่ายๆเลยอ่ะเพลงเด็กๆเด็กๆรุ่นผมต้องรู้จักนะเด็กๆรุ่นผมนะ อ่าช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า อันนี้ร้องเป็นเนื้อร้องแล้วช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าถ้าทำเป็นเสียงเพลงอาแม่ด่าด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 าเชื่อไหมว่ามีมีคนรู้ว่าว่าใช้วรรณยุกต์ใดหรือเป็นเสียงลำดับที่เท่าไหร่ในคีย์ที่กำลังร้อง ดนตรีสากลแบ่งแยกได้สิบห้า สิบห้าคีย์ทางตัวโน้ตทางการจดบันทึกแต่โดยทางกายภาพมันมีสิบสองคีย์สิบสองระดับเสียงนะครับแต่ละระดับเสียงเขาเรียกคีย์หนึ่ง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 นะครับ แต่ว่าเวลาจะร้องมันร้องได้คีย์ละคีย์เท่านั้นเพราะนั้นคีย์ที่ร้องเนี่ยครับภาษาศัพท์เทคนิคเขาเรียกว่า concert key concert key ก็คือคีย์ที่ปากเรากำลังเปล่งเสียงเนี่ยจะตรงกับคีย์ใดๆในเครื่องดนตรีไม่ทราบแต่ concert key ของเราเอาเอาเสียงที่จาก concert key เลย ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าตาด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 าตาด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 า นะครับ ไม่เคยมีใครบอกเลยว่ามันเป็นเสียงลำดับที่เท่าไหร่ ทุกคนฟังอย่างเดียวว่าเอ๊ะมันร้องได้เป็นทำนองเพลงช้างป่ะตรงไหม อ่ะหรือเอาอีกเพลงหนึ่งเพลงเพลงยอดนิยมที่ทุกคนต้องรู้จักอยู่แล้วคือเพลงสรรเสริญพระบารมีตาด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 าทุกคนรู้จักทำนองนี้ดีเลยแต่ไม่เคยมีใครรู้เลยไม่มีใครบอกไม่เคยบอกเลยว่าอ่าเพลงสรรเสริญพระบารมีใช้เสียงลำดับที่ หนึ่งสองหนึ่งสองสามหนึ่งของ concert key ขอคือของของคีย์ที่กำลังเปล่งอยู่นั้น ใช้เสียงลำดับที่หนึ่งสองหนึ่งสองสามหนึ่ง นะครับเพลงสรรเสริญพระบารมีส่วนเพลงช้าง ส่วนเพลงช้าง ใช้ ห้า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 สามสองสามห้าหนึ่ง ไม่เคยมีใครรู้ทุกคนรู้คนอย่างเดียวฟังว่ามันเป็นทำนองเพลงช้างไหมมันเป็นทำนองเพลงสรรเสริญพระบารมีไหมรู้ร้องเพี้ยนไหมร้องร้องตรงทำนองไหมรู้แล้วก็แล้วเท่านั้นตกลงทุกคนได้แค่ได้ยินทำนองเดียวครับแต่ไม่เคยรู้ลึกลงไปเลยว่าอ๋อมันใช้เสียงลำดับที่อ่าถ้าเป็นเพลงช้างก็ห้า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 สามสองสามห้าหนึ่งหรือเพลงสรรเสริญพระบารมีก็ใช้เสียงลำดับที่หนึ่ง สองหนึ่งสองสามหนึ่งทุกคนไม่เคยตกลงทุกคนมีแต่คนได้ยินเสียงทำนองเพลงแต่ทุกคนไม่เคยเข้าถึงทำนองเพลงเลยนะครับว่า ใช้เสียงลำดับที่เท่าไหร่ของคีย์ concert key คือคีย์ที่กำลังปากของคนคนนั้นกำลังเปล่งเสียงออกมานะครับไม่เคยมีใครเข้าถึงมีแต่ได้ยินได้ฟังนะแต่ไม่เคยเข้าถึงว่ามันเกิดมาจากเสียงลำดับที่เท่าไหร่ เสียงดนตรีไม่ว่าจะอยู่ในระดับเท่าไหร่หรือที่เรียกว่าคีย์ใดก็ตามมันจะมีอยู่เจ็ดลำดับเท่านั้นครับแล้วเอาหนึ่งไปปิดท้ายเป็นลำดับที่แปดหรือหนึ่งสูง นะดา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  เอาเป็นช้างดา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 ช้าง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 เคยเห็นช้างหรือเปล่าห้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 าสามสองสามห้าหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าสี่สามสองหนึ่งเป็นเพลงสรรเสริญพระบารมีหนึ่ง สองหนึ่งสองสามหนึ่งนะครับนี่นี่คือเข้าถึงเสียงดนตรีอย่างแท้จริงซึ่ง ตลอดเวลาที่ผมชั่วอายุของผมสิบหกกับหลังหันมาห้าปีเนี่ยนะครับรวมทั้งตลอดเวลาร้อยปีที่ดนตรีสากลเข้ามาในประเทศไทยรวมทั้งตลอดเวลาที่มีดนตรีสากลเกิดขึ้นในประเทศในโลกนี้ ไม่เคยมีใครพูดถึงลำดับที่ของเสียงที่เรากำลังเปล่งเลยทุกคนได้ยินเออเพี้ยนไหมเพี้ยนเพี้ยนไม่เพี้ยนตรงทำนองไม่ตรง ทุกคนรู้แค่นั้นแต่ไม่เคยบอกได้เลยทั้งที่ทุกคนก็พูด แทบจะตรง ก๊อปปี้กันมาหมดเลยว่าดนตรีคือภาษา เป็นภาษาแต่ไม่รู้เว้ยว่ามันมันฮะรู้รู้รู้ว่าเกิดจากเสียงเจ็ดเสียงแต่ไม่รู้ว่าทำนองที่เราได้ยินนั้นน่ะเอาเพลงง่ายๆเลยไม่ต้องเพลง ยากๆเพราะเพลงยากๆยังไงก็ต้องใช้เครื่องดนตรีแต่เพลงง่ายๆเนี่ยพอฟังปุ๊บมันต้องควรจะบอกได้แล้วว่ามันใช้เสียงลำดับที่เท่าไหร่ นะครับถ้ารู้ สูงมากไปกว่านั้นอีกเสียงลำดับที่ว่านี้ถ้าอยู่ในคีย์ใดแล้วได้โน้ตตัวใดบ้าง นะครับ วิธีที่จะได้มาซึ่งโน้ตชื่อของตัวตัวโน้ตในแต่ละคีย์นั้นวิธีง่ายที่สุดไม่ต้องมีความรู้เลยก็คือไปเอารายชื่อสมาชิกในสิบห้าคีย์นั้นมาดูว่าแต่ละคีย์นั้นหนึ่งถึงเจ็ดชื่ออะไรบ้างอ่าแล้วก็เทียบเลยห้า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 สามสองสามห้าหนึ่งจะได้กับตัวโน้ตใดถ้าอยู่ในคีย์ใดหรือหนึ่งสองหนึ่งสองสามหนึ่งถ้าอยู่ในคีย์ใดได้โน้ตตัวใดไปเอารายชื่อโน้ตมาเทียบเลยครับอันนี้คือแบบ low level ไม่มีความรู้ไม่มีความเข้าใจไม่ได้มีความจำเลย อ่า สูงขึ้นมาหน่อยก็คือจำได้ ว่าถ้าอยู่ในคีย์ใดแล้วหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดมันชื่ออะไรบ้างนะครับหรือถ้าอย่างถึงระดับผมก็คือพลิกเลยถ้าถ้าตัวที่หนึ่งเป็นโดแล้วสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเป็นอะไร ถ้าตัวที่หนึ่งเป็นฟาแล้วสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเป็นอะไรถ้าตัวที่หนึ่งเป็นอะไรแล้วสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเป็นอะไรใช้การไล่เรียงลำดับออกมาเลยใช้ความรู้และความเข้าใจและความสามารถในการไล่เรียงลำดับเลยเพราะงั้นการแปลผลทำได้สามขั้นตอนสามสามระดับระดับ low level คือเอาตารางรายชื่อมาดูระดับ ที่สองคือจำได้ท่องกันผมไม่ท่องด้วยหรอกก็ตั้งสิบห้าคีย์ใครไปนั่งท่องกันนะครับถ้าลำดับสูงเลยก็คือพลิกผันเอาเลยพลิกเดี๋ยวนี้ไล่เรียงลำดับเอาเดี๋ยวนี้เลย นะครับนั่นคือ การแปลผลซึ่งทำได้สามลำดับแต่ต้นทางคือได้ยินเสียงปั๊บบอกได้เลย นะครับได้ยินตาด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 าอ๋อเนี่ยเสียงที่ห้าห้าสามสองสามห้าหนึ่ง นะครับไม่เคยมีใคร พูดแบบนี้เลย รวมถึงไม่เคยมีใครพูดถึงคำว่าวรรณยุกต์ดนตรีเลย นะครับทุกคนได้ยินเสียงทำนองเพลงแล้วฟังอย่างเดียวเวลาจะเป็นนักร้องก็ร้องเปล่งเสียงให้ให้ไม่เพี้ยนทำนองไม่เพี้ยนจังหวะเท่านั้นพอแต่ไม่รู้หรอกว่าเวลาร้องเพลงเนี่ยสรรเสริญพระบารมีเนี่ยมาจากเสียงที่เสียงที่หนึ่งสองหนึ่งสองสามหนึ่งเอามาเรียงต่อมีระยะห่างของตัวโน้ตแต่ละตัว แบบนี้ก็จะได้ชื่อเพลงแบบนี้ นะครับแบบใดก็เพลงนั้นแหละนะครับทุกคนไม่เคยมีเลยทั้งที่แล้วนักดนตรีทุกคนนะนักดนตรีสากลทุกคน ดนตรีสากลเนี่ยเรามีไล่สเกลตั้งแต่โดเรมีฟาซอลลาทีโดโดทีลาซอนฟามีเรโดอยู่ในคีย์บีแฟตก็ทีโดเรมีฟาซอนลาทีทีลาซอนฟามีเรโดทีตัว ต้องกำหนดนับเอาเองนะตัวทีติดแฟตนะตัวมีติดแฟตนะถ้าอยู่ในคีย์บีแฟตซึ่งมีตัวทีแฟตเป็นตัวที่หนึ่งเพราะทีบีแฟตติดแฟตนะต้องมีความรู้มีความเข้าใจอันนั้นไม่ต้องเอาแค่เราย้อนกลับมาแค่ฟังเสียงง่ายๆได้ยินเสียงเพลงทำนองง่ายๆไม่ต้องมาเอาเครื่องดนตรีมาเทียบใดๆเลยฟังปั๊บรู้เลยอ๋อห้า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 สามสองสามห้าหนึ่งนี่คือเพลงช้างมาจากเสียงลำดับที่ดังที่ว่านั้นนะครับไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นตั้งแต่มีดนตรีสากลขึ้นมาในโลกนี้ คำว่าวรรณยุกต์ดนตรีเนี่ยคือเสียงลำดับที่ของเสียงต่างๆในในสเกลเนี่ยอยู่ใต้จมูกดนตรีหมดเลย ไม่มีใครพูดถึงเลยจนกระทั่งผมเนี่ยผมผมมาพบเฮ้ยผมผมพบว่าความความสนความอยากรู้ของผมว่าพอมีคนพูดว่าดนตรีคือภาษาภาษาหนึ่งผมว่าเออดนตรีภาษาดนตรีก็ดูดีนะอ่าพอเทียบว่าเออภาษาไทยเรามีวรรณยุกต์แค่ วรรณยุกต์ภาษาไทยก็ไปเปิดดูอ๋อความหมายของวรรณยุกต์ภาษาไทยคือเสียงสูงสูงต่ำต่ำของคำในภาษาไทย นะครับมีลักษณะเหมือนเสียงดนตรีผมก็เลยแปลกใจนะความคิดความซนไงความความเป็น พูดง่ายๆจะจะว่าผมเป็นคนบ้าคนหนึ่งก็ได้แต่ผมบ้าในในทางทางสร้างสรรค์นะอ่าอ่าผมยอมรับว่าผมเป็นคนบ้าในในทางที่ สืบเสาะค้นหาข้อเท็จจริงเพื่อเอามาบอกเล่าต่อสู่ผู้คน อ่านะครับไม่ใช่เพ้อฝันไปวันๆนะครับเป็นคนบ้าเป็นคนเพ้อเจ้อแบบนั้นอันนี้เป็นคนที่ พยายามสรุปออกมาเป็นองค์ความรู้ครับแล้วสรุปแล้วฟังเสียงได้ยินเสียงเพลง ง่ายๆเลยฮะซาดาดาก่อนจากกันนะดื้อดื้อดื้อเนี่ยเสียงเนี่ยนะหนึ่งสองสามแน่นอนเลยอยู่ในคีย์ใดก็ไปหาเอาสิ่งหนึ่งสองสามในแต่ละคีย์มีมีชื่อโน้ตอะไรบ้างนะก่อนจากกันเนี่ยเสียงแบบนี้มีได้ตั้งหลายเพลงเพลงที่ยอดฮิตสมัยก่อนคุณครูเอื้อสุนทรสนานนะสุนทราภรณ์ก่อนจากกันคืนนั้นสองเราเอาแค่สามพยางค์แรกตาดาดาเนี่ยคือหนึ่งสองสามแล้วพอพลิกกลับเป็นสรรเสริญพระบารมีตาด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 าตาดาดา เสียงลำดับที่หนึ่งสองสามเหมือนกันเพียงแต่จัดวาง เรียงตัวเรียงพยางค์เรียงอักขระอ่าไม่ใช่ต้องไม่ใช่อักขระเพราะมันเป็นเสียงเรียงพยางค์แบบนี้แบบใดก็ได้ได้เพลงนั้นนะครับเห็นไหมไม่เคยมีใครพูด เสร็จแล้วผมผมผมนำเสนอสู่ก็ก็มีท่านผู้มีเกียรติท่านผู้มีเป็นผู้ทรงภูมิเอ่อจะเรียกว่าเป็นนักปราชญ์ทางดนตรีก็ได้นะครับท่านถามผมว่า คำว่าวรรณยุกต์ดนตรีเนี่ย ใครเป็นคนบัญญัติ แล้วมีใครรับรองแล้วหรือยัง เขาบอกว่าผมเนี่ยเป็นคนบัญญัติ เพราะผมค้นในอินเทอร์เน็ตยังไงก็ไม่เจอคำว่าวรรณยุกต์ดนตรี ถ้าท่านหาคำสั้นๆหาคำว่าดนตรีเยอะแยะเลยหาคำว่าวรรณยุกต์เยอะแยะเลยแต่หาคำรวมว่าวรรณยุกต์ดนตรีไม่มีครับมีสอพินแก้วคนเดียว นะครับเพราะฉะนั้นถามว่าใครบัญญัติผมเนี่ย ผมต้องรอให้คนอื่นบัญญัติก่อนแล้วถึงจะเอามาใช้เหรอถ้าอย่างนั้นผมก็เดินตามเขาตลอดชีวิตเลยใช่ไหมอ่าทำไมจะต้องเดินตามคนอื่นอย่างเดียวล่ะ ให้คนอื่นเดินตามมั่งก็ได้นี่นะฮะเสร็จแล้วทำไมต้องมีคนรับรองเพราะงั้นวันนี้พอเขียนเป็นหนังสือนะครับเขียนหนังสือเสร็จ คิดคิดเรื่องนี้ได้ตกผลึกได้เมื่อต้นเดือนเมษายนแล้วก็ยื่นขอจด แจ้งลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์ยังไม่ตกเป็นของผมนะเพียงแต่ว่ากรมทรัพย์สินทางปัญญาท่านได้จดทะเบียนรับรองแล้วว่าผมได้ยื่นขอจดทะเบียนไว้ข้างใต้บรรทัดล่างสุดไม่ได้บอกนะว่ายังเป็นลิขสิทธิ์ของผมอยู่ศาลเท่านั้นที่เป็นผู้บอกนะครับแต่ขณะนี้ลองไปค้นดูใน Google ไม่มีครับมีผมคนเดียวมีมีหนังสือที่เขียนโดยผมคนเดียวที่ใช้คำว่าวรรณยุกต์ดนตรี นะครับซึ่งผมก็ไม่ได้ทำมาไว้เพื่อที่จะไปเรียกร้องเอาค่าลิขสิทธิ์จากใครหรอกแต่ผมจดไว้ก่อนเลยเพราะว่าวันหนึ่งไม่รู้ว่าวันไหนจะมีท่านผู้ใดปรารถนาดีมาเรียกร้องค่าลิขสิทธิ์จากผมเพราะงั้นผมผมจดลิขสิทธิ์ไว้ก่อนเลยแล้วก็ภูมิใจแล้วก็เป็นตัวยืนยันที่ที่ตอบคำถามของท่านนักปราชญ์ทางดนตรีท่านท่านที่ได้ถามผมไว้ว่าใครเป็นคนบัญญัติแล้วใครเป็นคนรับรอง นะครับวันนี้ผมผมมีเอกสารหลักฐานจากจากทางราชการเรียบร้อยแล้วนะครับก็นำมาบอกเล่าให้ฟัง วรรณยุกต์ดนตรีจะเป็นเครื่องมือที่ทำให้นักดนตรีเป็นนักดนตรีที่สมบูรณ์แบบ ได้ยินเสียงไม่ต้องมีเครื่องดนตรีก็จะสามารถบอกได้ว่ามันเกิดจากเสียงลำดับที่เท่าไหร่นะครับแล้วยิ่งมีความรู้ขั้นต่อมาแปลผลได้ว่ามันใช้เสียงอะไรบ้างนะครับอ่าก็ยิ่งดีเลยนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องมีเครื่องดนตรีก็แกะเพลงได้ อ่าแล้วถ้า มีเครื่องดนตรีถึงมีก็แกะเพลงได้เร็วและพลิกผันได้เร็วเอาละครับวันนี้คุยคุยเยอะมาหลายหลายนาทีแล้วแบตเตอรี่กันจะหมดสำหรับวันนี้ก็ ภูมิใจที่ได้นำเสนอ นะครับว่า ได้รับหนังสือจดแจ้งลิขสิทธิ์จากกรมทรัพย์สินทางปัญญาแล้วนะครับก็ขอให้ท่านผู้เกียรติทุกท่านมีความสุขมากโอ้วันนี้สิบหกนาทีแน่อ่าครับงานบายบายสวัสดีครับ